And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีซั่น สองร้อยยี่สิบแปด ครับซีซั่นฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับ จัดทีมแบบไหนก็ได้ มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับ สายบนเราได้คุณแท็กเนี่ยไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมแชมป์สามสมัย ส่วนสายล่างนะครับ เรามาดูว่าใครจะเข้าไปชิงครับ ระหว่างคุณอาร์มพบกับคุณวุฒิไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ วุฒิจากคลับ HMC นะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มจากคลับ LWP ครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณวุฒิเนี่ยเคยลงแข่งมาตั้งแต่ภาค PES สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็หายไป สาม ปี กลับมาตอนนี้คือมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนฝั่งของคุณอาร์มนะครับ ผลงานดีสุดเลยนะสำหรับซีซั่นนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงแข่งมา ห้า ซีซั่นเข้ามาถึงรอบรองครั้งแรกทั้งคู่นะครับมาดู line up ก่อนนะครับ ฝั่งของคุณวุฒิใช้ สี่ สอง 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 นะครับ ประตูเป็นจิรจิตดอนนาลุม่า คู่เซนเตอร์ มิกกี้วานเดเฟนกับฟรังโกบาเรซี่นะครับอเล็กซานโดคอสตาคูต้า แบ็กซ้าย แบ็กขวา มาคอสคาฟู กลางรับ สอง คน เอ็ดการ์ดดาวิดกับปาติกเวล่าครับ กลางรุก สอง คน โรนัลดินโญ่กับอองตวนกิสมันครับ คู่หน้าชิดๆนะครับ คาวไฮลูมินิเก้กับซามูเอลเอโตนะครับ ซีซั่นนี้ฟรีสไตล์จัดทีมจัดการ์ดมาเต็มที่เลยอ่ะส่วนฝั่งของคุณอาร์มนะครับผม สี่ หนึ่ง สาม สอง เนาะประตูเป็นจิรุจิบุฟฟอนนะครับ คู่เซนเตอร์นะโอจิลฟานไดกับแฟรงค์ไลกาดนะครับแบ็กซ้าย <laughs> เอาเอาเราโคไปยืนนะครับผมโชว์ไทม์แบ็กขวาลินิยงตูลามครับกลางรับปาติกเวล่าครับผมสามกลางรุกนะครับเนมาเมสซี่ชุดเบลลิงแฮมครับคู่หน้าเป็นแกเรตเบลกับหลุยส์ซัวเรสนะครับ เอ็ม เอส เอ็น ลงครบนะครับมาเอาละครับช่วงนี้เราได้เห็นฝีมือผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่ที่อาจจะไม่ค่อยเข้ามารอบลึกๆกันบ่อยขึ้นนะครับผมมีหลายท่านที่ทำผลงานได้ดีบางท่านก็กลับมาจากโอ้นู่นนะตั้งแต่เคยเล่นภาค PES แล้วกลับมาบางทีเลิกเล่นไปนะสอบถามไปมานี่เพิ่งเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นอะไรเงี้ยก็กลับมาแข่ง บี ซี แอล ขอบคุณมากนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับคุณวุฒิเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดแดงดำนะไม่ใช่เอซีมิลานนะครับเป็นฟลาเมงโก้นะครับส่วนฝั่งคุณอาร์มบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดดำโมเดลของอินเตอร์ไมอามี่นะครับผมบุกขึ้นไปแล้วเสียบอลไปแล้วแล้วก็เอาบอลกลับคืนมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณวุฒิโรนัลดินโญ่ นี่เป็นโรนัลดินโญ่ร่างบาร์เซโลนาตั้งแต่แพ็คแรกของ สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับต่อบอลมาสวยครับเอโต้ดีดลูกหลังมาให้กับ <laughs> ลูมินิเก้หมุนแล้วกิสมันไม่ยิงครับจะจ่ายคือแล้วโดนดักเลยครับจังหวะสวนของคุณอาร์มครับบอลอยู่ที่เมสซี่ปั่นก้อยขวางมาไม่ได้ครับไม่ผ่านกิสมันบอลกลับคืนมาตั้งที่กิสมันครับเล็งซ้ายเล็งขวาให้เวล่าคืนกิสมันทำชิ่งไปให้ที่เอโต้บังพิงแล้วให้โรนัลดินโญ่หมุนจะเอตุลามฉลับแล้วครับบอลกลับคืนมาได้ครับคุณอาร์ม double touch ให้ไปข้างหน้าครับเบล เบล มาที่เนมาวิ่งไปข้างหน้าแล้วครับซัวเรสให้ที่เบลลิงแฮมดีกว่าแล้วยังไงจะมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับมา ห้ากลางห้าตัวรุกของฝั่งคุณอาร์มี ตัว top top ทั้งนั้นนะครับ เหลื่อมไปครึ่งตัวครับ <laughs> เบลลิงแฮม เบลลิงมาดริดสองนะเบลลิงแฮมกับเบลนะครับแล้วก็บาซ่าสามเนมาซัวเรส เมสซี่ครับ ตรงกลางตอนนี้รู้สึกแผนการเล่นของแต่ละท่านเท่าที่สังเกตนะครับจะให้ความสำคัญไม่เท่ากับภาคแพทที่แล้วนะครับกลางรับบางท่านใช้ตัวเดียวก็พอแหละประมาณนั้นนะ ต่อบอลขึ้นมาเรื่อยๆครับคุณวุฒิ ไปครับกิสมันให้เอโต้ลูมินิเก้เดี๋ยวมันทันสัดใส่ นึกว่าหายไปแล้ว โอ้โหทำชิงครับ จังหวะเก่งแบบนี้หน้าคู่ครับมาเท้าซ้ายก็ได้ครับลูมินิเก้แต่ว่า มันไม่เข้ากรอบครับ บุฟฟอนนี่โวยเพื่อนเลยนะ ไม่รู้จะโวยทำไมครับโวยไปก็เท่านั้นอะ <laughs> บี ซี แอล เปิดแล้วสมัครทุกๆวันเสาร์บ่ายสามโมงนะครับที่หน้าเพจ bomzaghi4 นะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับบางท่านคอมเมนต์ถามแสดงว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดูคลิปในเนื้อหาในคลิปนะฮะ ดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือว่าผู้แข่งขันทุกท่านนะครับบางท่านนี่ลงแข่งครั้งแรกบ้าง โอ้ยโดนปั๊มครับแต่ยังเอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณวุฒิรูปเกมส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าคุณวุฒิจะครองบอลได้มากกว่านะครับ แต่การเจาะพื้นที่สุดท้าย ก็ยัง มีจังหวะหวาดเสียวขึ้นหนึ่งครั้งจากลูมินิเก้เมื่อสักครู่นี้นะครับ หมุนมาครับดิด มาย้อนที่ดาวิด เวลาให้เอโต้ ปล่อยให้ว่างครับยังหนุนเสริมมาแล้วหมุนแล้วยิงลูกนี้เอาจนได้ ซามูเอลเอโต้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อ่า นวลเนียนวลเนียอยู่พักหนึ่งนะครับผม ของหน้าสองตัวที่ คู่หูอันตรายในภาคeFootball สองพันยี่สิบห้าแหมผมไม่กล้าพูดว่าดีที่สุด <laughs> อันตรายที่สุดแต่ว่าใช้กันบ่อยมากๆนะครับเอโต้กับลูมินิเก้เนี่ยถ้าหน้าคู่ จับไอ้ช็อตแรกเนี่ยเกือบจะได้เนี่ยติดบล็อกนี่ครับติดบล็อกฟันไดแล้วหมุนมาอีกหนึ่งรอบหนีฟันไดได้แล้วตวัดยิงแบบเรียบเรียบง่ายๆครับแต่ได้ผลและได้ประตู ติดเข่าฟันไดแล้ว บอลมันเป็นใจโรนัลดินโญ่มงเสยมา ฟานไดวิ่งอ้อมไปนิดนึงครับจังหวะเข้าบอลจะอ้อมนิดนึงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่โคเอา skill ใหม่มาขายครับ <laughs> skill มาขายกองหลัง ก็ทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะแบบนั้นเอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยเล็งเยอะนานไปหน่อยครับโซเลสโดนจิ้มไปบอลเป็นของคุณวุฒิอีกครั้งหนึ่งแล้วจ่ายไว้ต้องระวังครับแลบๆไปนี่หลุดได้ง่ายเลยนะครับ ลูมินิเก้กับเอโต้ ตอนนี้คุณอาร์มพยายามที่จะวางบอลพาบอลบุกขึ้นไปบ้างแล้วครับ one two สวยครับผมซัวเรส ไม่ผ่านดอนนารุม่าครับ ทำได้ดีครับแต่ว่ายังไม่มีประตูอาดักได้ครับเนย์มาร์ให้ไปข้างหน้าเวียร่าก็ค้ำอยู่ครับเอาจ่ายคืนเขาซะงั้นครับโอ้ช่องมี สองสาม ตัวเลยครับเมสซี่ปั่นลูกนี้ชนคานจนเสาไม่ได้ โอ้บิดใส่แล้วนะครับเรือเมสซี่ ดอนนารุม่าในตัวเบลเริ่มเลยเกือบสองเมตรนะครับแต่ยืนทำอะไรไม่ได้แล้วครับโอ้โหแต่ว่ายังไม่ผ่านโอลิเวอร์เสาครับ <laughs> จังหวะชิงอะ จังหวะชิงไม่ได้แล้วตอนนี้ บอลติดขาครับเอาละครับส่วนมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณอาร์มส่งสัญญาณบางอย่างบอกคุณวุฒิเลยนะครับว่าอย่าประมาทผมนะจ๊ะมาแล้วครับวิ่งลับมาแล้วครับเบลลิงแฮมโอ้โห ติดแซมดอนนารุมาอีก ไม่ได้โอ้โห พื้นที่พื้นที่เปิดแล้วนะครับมีโอกาสได้จบจะจะ อ่ะลูกเตะมุมครับเมสซี่ปั่นโค้งเข้าไปโคกลงพื้นแล้วบอลมันเบาไปครับเข้ามือของดอนนารุมา อ่าสามสิบสี่ สามสิบห้านาทีผ่านนะครับผมตอนนี้โหมกระหน่ำบุกกับคุณอาร์มวางบอมใส่แล้วเบลเก็บบอลไม่อยู่ บอลอยู่ที่เวลาเอาจ่ายฉลับครับเหมือน stun stun ไปสิบนาทีนะครับฝั่งของคุณวุฒิจ่ายบอลพลาดทำบอลขึ้นหน้าไปไม่ได้เอาละตอนนี้เอาบอลกลับมาได้จ่ายพลาดอีกแล้ว <laughs> โดนดักกลางทางเอายังไงดีครับผมเพนี้เมสซี่งัดให้เบล เบลวิ่งย้อนไปแล้วครับฟานเดเฟนสกัดมาติดขาติดหัวดาวิดแล้วจ่ายดาวิดยังยืนได้ดีโดนปั๊มครับตัวเล็กตัวเล็กพี่ขี้หนูครับโดนเนมาปั๊มอยู่กดดันอย่างต่อเนื่องครับคุณอาร์มขอบุกขอจบเรื่อยๆเดี๋ยวประตูก็มาเองครับพลิกหมุนแล้วเบลไม่ได้ครับ โดนเวลา แย่ขาสกัดได้เอาละครับบอลสวนฝั่งของคุณวุฒิได้หรือเปล่าครับทำชิงวันทู ฟานไดรอดักวิ่งตามอยู่แล้วครับกำลังจะครบสี่สิบห้านาทีครับตอนนี้บอลเป็นของคุณวุฒิได้ดักแล้วให้ไปตามน้ำเวล่าฝั่งนี้ก็ยังดักได้ดีครับทำหน้าที่ยังขายาวๆอยู่นะครับเวล่าทั้งสองฝั่งออกขวาครับเมสซี่เมสซี่เบลวิ่งฉีกไปแล้วครับตวัดให้เบลเบลจ่ายจังหวะเดียวยังมีคาฟูหุบจากแบ็คขวามาช่วยนะครับจบสี่สิบห้านาทีแรกนะครับมีหนึ่งประตูโทนของคุณวุฒินะครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์จาก ใครนะ <laughs> ลุมมินิเก้นะครับเอ้ยเอโต้ดิเออแต่หลังจากเสียประตูคุณอาร์มก็บุกมากขึ้นนะครับแล้วก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอแต่ก็ยังยังได้แค่เกือบนะครับมาสู้กันต่อในครึ่งหลังนะครับผมฝั่งของคุณวุฒิมีส่งพาวเวเนตเวตลงมาด้วยนะครับดูเหมือนจะถอดโรนัลดินโญ่ออกไปนะครับ บอลเลาะริมเส้นของคุณวุฒิมาครับกิสมันให้ลูมินิเก้ย้อนมาเวล่า เวล่าประคองซัวเรสต้องลงมาช่วยไล่ครับแล้วยังไงดียัดไปเอโต้บอลถึงเน็ตเวตคืนเอโต้เหลี่ยมยังไม่เสียบอลนะสุดท้ายไปเสียให้เวล่างัดไปข้างหน้าครับเนมาจังหวะสวนกับของคุณอาร์มเป็นยังไงบ้างครับทำชิ่งโอ้โหวิ่งคนละทางต้องดึงกลับไปก่อน ดึงหมุนหนึ่งรอบก่อนสองโอ้ยโดนเชอร์เดอร์ชาร์จได้ฟาวครับ เล่นเร็วไปครับอ่ะเบลลิงแฮมให้ถึงเนมา double touch แล้วซัด จะ Acceleration Burst นะ skill พิเศษนะเป็นกลายเป็นฟิปฟับไปนะครับ พี่แหลมพี่แหลม <laughs> ทรงผมนี้ทรงผมนี้บางคนไม่ชอบ <laughs> ทรงผมเนมา อ้าวใช้เป็นเท้าซ้ายเมสซี่ครับสูตรทางช้างเผือกครับโอ้เราข้อ stun ไปเลยครับผมไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วโดนสวนแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับคุณวุฒิเน็ตเวทแรงยังดีลงมาครึ่งหลังแล้วเราโควิ่งจากด้านหลังนะครับไปล้วงมาแล้วเสียฟาวยอมเสียฟาวครับ ตัวเองวิ่ง stun ไปแล้วครับ เน็ตเวทเนี่ยชะงักไปนิดนึงนะครับข้างหน้าไม่มีเพื่อนวิ่งไปก็เลยต้องดึงจังหวะนิดนึง กินฟาวไปครับเขาเรียกว่าตัดเกม น่าจะเพิ่มตำแหน่งมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับอาราโค ของคุณวุฒิอ่าของคุณคุณอาร์มนะครับ อาราโคจริงๆเป็นเซนเตอร์หมดเลยนะสี่ตัวเนี้ย back four เปิดขึ้นไปข้างหน้าอาราโคไม่ถึงแล้วเอาโหม่งเช็ดมาเอโต้โดนจ้าเอฟันไดเอาละครับสวนได้ไหมไม่ได้ครับคุณอาร์มติดยังติดเวียร่าอยู่ครับเอาคืนมาไป ได้สวนหรือเปล่าครับยังไงดีเนมาเอาแล้วโซเลสวิ่งฉีกเอายังไงดีเนมาช่องมีไปเองหรือเปล่าเนมาวกเข้าไหนมาห้าสองจิตสองใจ โซเลสวิ่งดึงให้แล้วยังไงดีฮะระวังจังหวะสวนด้วยนะครับห่างประตูเดียวยังพอทนห่างสองลูกจะงานยากขึ้นครับเอโต้ไอ้ลูกมินิแก้ต้องระวัง double touch ดักได้เอาละครับขอสวนกลับบ้างสวนได้ไหวแค่ไหนดึงกลับก่อนม้วนหนึ่งรอบตวัดต่อจ่ายเบลลิงแฮมออกมาทางขวาดีกว่าครับเมสซี่เพื่อนเพื่อนขยับแล้วมีใครยกไม้ยกมือขอเปล่าข้างในดีกว่าซัวเรสซัวเรสวิ่งลัดไปแล้วจ่ายมาเบลลิงแฮมโอ้ โอกาสทองครับโดนเวล่าจิ้มไปเสี้ยวสกิด เสี้ยววินาทีกำลังจะ ยิงอยู่แล้วนะครับยังไม่ได้อะประตูตีเสมอได้แค่เกือบครับคุณอาร์มบุกต่อไปบุกเพลินๆต้องระวังสวนกลับด้วยนะครับผมกิสมันมาแล้วกิสมันจี้เข้าหาอาราโคแล้วยังไงดีลูมินิเก้เน็ตเป็ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดาวิดตัวเล็กไปหน่อยบอลหลุดเท้าไปสวนกลับแล้วครับฝั่งของคุณอาร์มไปแล้วครับเบล ไม่ถึงบาเลซี่ เอ้ยยังแน่นๆอยู่นะตรงนี้เวลาที่ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมดักบอลกลางทางได้เยอะนะครับบอลมาที่เน็ตเวทเอโต้ one two three four five six seven ข้ามแล้วลูมินิเก้ห่อติดน่องของไลกาดยัง fake shot ไปอีกทีหนึ่งโอ้โหไลกาดมาเออฟันไดครับทุ่มเทสุดชีวิตกองหลังยังแน่นๆอยู่ครับไอทีหนึ่งลูมินิเก้หลุดเท้าแล้วยิงติดบล็อกโอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลาฟันไดสองจังหวะติดนะครับอ่าขอสวนบ้างนะครับคุณอาร์มไปไงครับซัวเรสวิ่งฉีกแล้วครับชอบวิ่งฉีกให้จังเลยฮะซัวเรสคืนยังไงดีเนมาปั๊มมากับกุลิต เสียบอลไปอาคาฟูยังไงแล้วครับต้องระวังอย่าสวนประตูอย่าเสียประตูที่สองนะครับผมเอาแล้วครับลูกสูตร double touch ไม่ touch นะครับผมฟันได้ยังดีดีแต่บอลยังปั๊มมาได้ครับลูมินิเก้อย่าเข้าพวดเข้าพลาดไปอาตูลามมาช่วยสวยทำไปทำมาเหลือสิบกว่านาทีแล้วครับตอนนี้สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังมีแค่ประตูเดียวคุณอาร์มต้องการประตูตีเสมอไว้ก่อนนะเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ แต่บอลก็ไปไม่ค่อยถึงกองหน้าเท่าไหร่ไปถึงก็ไม่ผ่านประตูเอายังไงดีนะลูกนี้สวนมาแล้วจ้ะต้องเน้นแล้วครับโอกาสมันเหลือไม่มากแล้วยังไงดีบังไว้ก่อนเมสซี่บังแล้วเตะอัดหนึ่งทีบอลยังเป็นใจครับคุณอาร์มยังได้ของบอลต่อยังได้บุกต่อแล้วครับซัวเรสพลิกได้พิงพลิกเวลาให้เบลลิงแฮมตวัดย้อนไปอ้าวจ่ายคือในเอโต้เฉยเลยโอ้โหผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับโดน chip and run run and chip แล้วข้างในลูเบลลิแก้ฟานไดปังกองอยู่ฟานไดเอายังไงดีเอโต้ฟานไดยังนิ่งๆอยู่นึกนึกถึงช็อตที่สกัดฮาแลนด์เลยนะฟานไดวิ่งถอยหลังแบบนี้นะทำได้ดีครับทำได้ดีครับเวลาเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ซัวเรสต้องเน้นแล้วครับเพนี้ต้องเน้นแล้วครับคุณอาร์มขอประตูแรกก่อนแล้วครับ double touch จ่ายไปเบล ไม่ผ่านดอนนารุม่า เน้นสุดๆแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ คืนครับแล้วให้แล้ว double touch ขอซัดหน่อยโอ้ตัวใหญ่ได้เปรียบครับดอนนารุม่าเอื้อ ใส่เบอร์เก้าสิบเก้าเบอร์ชอบเขาเลย ได้ลูกเตะมุมครับช่วงท้ายเกม ก็ต้องมีปรับแผนปรับตัวสำรองปรับตัว super sub ลงมาให้เต็มที่เลยครับคือถ้าแพ้ตกรอบนะเพราะฉะนั้นโอกาสมันอาจจะอยู่ที่ลูกเตะมุมนี่แหละครับตัวใหญ่ๆมีไหมส่งลงมาลูกเตะมุม เป็นทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำได้หรือเปล่าครับ ตั้งขึ้นไปให้ช่วยกันมงด้วยฮะมีกี่คนเนี่ยลงขึ้นไปโขกให้หมด <laughs> โอ้สามตัวเลยครับขึ้นไปหมกเตะมุมให้หมดเลย <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
Mengo,
ลูกนี้ชี้ชะตาแล้วครับโอ้แต่มันก็เข้าไปในกรอบเขตโทษไม่มากนะครับ
number six, Griezmann. Number twenty-one,
ตามตามเกมที่กำหนดไว้นะเอาละครับเท้าซ้ายของเมสซี่ปั่นอันคาน่าโอ้
Karl-Heinz Rummenigge. Number twenty-six,
กดไม่ลงครับเอเล คันโตนา
Coming on the field, number ten,
ตัวที่ตั้งขึ้นมาหม่งอย่างเวียล่าเราโคนี่เหมือนจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับใช่ไหม
Gullit. Number seventeen, Mbappe.
ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาในกรอบทั้งหมดนะถ้าเราตั้งสามตัวนะเพราะมันจะมีพวก
Number sixteen, Rodri.
กองหน้าอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
Substitutions taking place.
ไม่งั้นมันจะโถมเยอะเกินไปแต่จริงๆมันน่าจะให้มันน่าจะอนุญาตให้เราเนาะเราตั้งกี่ตัวมันก็น่าจะตามนั้นนะหลุดก็หลุดไปนะครับผมเกมอาจจะรักษาสมดุลอ่ะจะพูดอะไรเยอะแยะครับผมเกมกำลังดูเดือดครับ <laughs> สุดท้ายแล้วนาทีนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้ครับปิดฉากเลยหรือเปล่าโอ้โหยังติดไลกาดแล้วก็โดดเตะลูกนี้ยังไงดี
Added minutes has been indicated.
บอลปินทดสองนาทีตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งนาทีเน็ตเวทวนกลับมาแล้วตวัดแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งติดบล็อกบล็อกเก่งเหลือเกินกองหลังฝั่งของคุณอาร์มสุดท้ายจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับด้วยประตูโทนของซามูเอลเอโต้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับแต่คุณอาร์มก็โหมบุกหนักอยู่นะครับกะว่าจะเอาประตูตีเสมอให้ได้มันก็ไม่ได้ฮะ แต่ก็จะมีประตูเพิ่มนะทั้งฝั่งของคุณวุฒิด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีครับผมจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็กลายเป็นว่าคุณวุฒินะครับเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับส่วนคุณอาร์ม ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับก็เกือบจะแหมบอลก็ต้องมีแพ้ไปชนะนะครับให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับในการแข่งขันนะครับนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับผมทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมซีซั่นนี้ใครเป็นแชมป์ระหว่างคุณแท็กกับคุณวุฒินะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเด้อ